สบายดีป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสองกอเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วเก่าคือเดิมนะเลยก็อยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวของมาชมกับกอเลี้ยงแพะได้เลยน้องกอยก็สิพาป่าลุงไปเบิ่งแม่หดผัก ตอนค่ำนะโดยถ้าไปเบิ่งกันเลย ตัดภาพน้องเป็นแล้วนะโดยน้องป่าลุงสบายดีน้องหน่อยน้องนาง
สบายดี
โดยสบายด
สบายดี
โดย อืมเพิ่นก็
หาขาแม่งไหมลูก
โดย น้องน้องหน่อยหายังนะ
เจ็บยังลูก
ไปหา หาอยู่ใช่ ผู้เพิ่นหาก็บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังเพิ่นนะโดยแมงไม้มากิน หาอะไรออกไปเลย น้องหนุ่ยใช้แมงไม้ไปได้จะจังไรออก
ยังไม่ใช่เรื่อง
ใช้นะมันอยู่ในต้นหยังปะพาไปเบิ่งหน่อย อยู่ซ้ายอยู่หุ่น
เอ๊ะแมงแบบนี้
อืมโดย
มันกินผักของเรา
โอ้แพะโดยเนาะทางแม่ก็โคตรน้ำร้ายแท้โคตรน้ำบ่อยแท้
ทำแท้ทำแท้
โคตรทำคำแท้แม่
โอ้ยน้องหากะนอน
โดย
น้องหากะนอนแล้วได้มาฮดได้น้ำเพิ่นไว้ก็ทำก็ฮดน้องนอน
โดย โดย
แต่น้องเพิ่นบ่นอนก็ฮดบ่ได้
โดย
อื้อกำลังเป็นหมากันบ่ฮดน้ำมันก็บ่ได้แล้ว
โดย
มานั่งเบิ่งแม่มาสิ
น้องหนุ่ยเห็นยัง
เห็นบ่ได้อื้อกำลังเป็นหมากมาเลยค่ะ
อื้อวังนี้
เออทางหลังเจ้าก็มีเบิดแต่เป็นเบิดแล้วค่ะ
เห็นอยู่ เป็นแล้วหมักอึ หมักอึไปบ่คือหมักโบกเนี่ยนี่ เนาะโดย
ตัวนี้ปุ่งว่าแล้ว
ใช้ใช้พาพาเอ้ยไปเบิ่งเนี่ย
ก็บ่ได้ไปหาขาแมงไม้ค่ะพักบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแมงไม้เขา
เห็นบ่
อืมน่ะ โดยสบายดีไอ้เอิง
เห็นบ่
โดย
ที่นี่ ต้องก้อยเห็นนี่ นี่มันขารถ
ไผ
อืมโดย
นี่ เธอขา
แป้งแล้ว
ขารถหาเบิ่ง
ใช้มันอยู่ใช้เบิ่งเดี๋ยวน้องก้อยหาซอยเบิ่ง แถวนี้
เออ
เกิดมากแล้วนั่นนี่ก็
เห็นบ่
น้องก้อยหาแมงไม้
ขามันดี
ตัวนั้นน่ะเป็นอื้อ
ขา
โอ้
ยาวเห็นบ่อื้อพุ่งเป็นทางนั้น
รถ
หา
บ่
โดย
เห็นนะ
เดี๋ยวเบิ่งสวนนี่แล้วแหละพาเอื้อยไปเบิ่งสวนนั่นเลยเด้อน้องหน่อยเด้อ
ตรงไหน
จานหยัง
หนูไม่แล้วคุณตาบอก
เบิ่งเท่านี้อืม
นี่นี่อื้อพุ่งไปไหนนี่
โดย
ไปดูดิเด้
เด้อนี่
อื้อยาว
มีบักเขือบ
อย่าไปจับมันเด้อลูกเออมันสิร่นเดี๋ยวภาคนี่นางก้อยพี่นี่
อื้อ อืม โดย
นี่พี่ทางเป็นหมากมันสิเป็น คือปุ่มตัวนี้
อืมต้นนี้กับต้นนี้ก็ซ้ำกันเลย
แม่นเพราะว่ามันคือคนละแบบได้อื้อนี่
โดย ว่าอึคือบ่
หนาวหดน้ำมันดีๆหมากมันใหญ่
ไอ้อึ่งคือบ่ใส่รองเท้า
แป้งแน่เลย อื้อยาว
โดย
แตงเขียวมรกต
แตงเขียวมรกต
จุกกุนี่บ่อะไรแบบในหูปนี่แหละแม่ก็บ่จัก
ใช่ ตัวอันใด
นี่ตัวปุ่มอะไรแบบนี้เดี๋ยวตัวยาวอะไรแบบตัวนั้น
อ๋อดูดู
กินได้มันนะกินลิบได้บ่ ได้ตัวนี้แบบกินดิบได้แกงเคี้ยวมา
ป่าลุงโตนี่ก็เป็นผักทองเลยเนาะเพิ่นปลูกผักทอง
สุกุกินี่บ่ อันนี้ตั้งเคี้ยวมาปด
โดย
ญี่ปุ่นด้วยด้วย
แตงเขียวมรกต
ตาม เร็วดิว
แล้วก็บนนี้ไปนี่เนาะโดยแล้วก็เพิ่นก็ และเนาะโดยเนาะผักทองที่เพิ่นปลูกก็ต้นละหากันน้อยๆแต่ต้นนี้ใหญ่กว่า เนาะ ป่าน้องนางป่ะ เอาพ่อแม่น้องนุ้ยป่ะป่ะพาไปเบิ่งสวนแน่ๆไปทางพี่กะ อือแต่มีหมักแตงทางพ่อเพิ่น
เออเออบ่เป็นหยัง
ผักยังอันนี้ไอ้เอิง
คะน้า
แบบ
ผักยังก็
ผักกาดคะน้า
ผักกาดคะน้า
กัดนะ
กาดซ้อม
ผักกาดคะน้าแล้ว
กัดชอบเป็นดอกค่ะน้องก้อย
ต้นนี้ใช่ไหม
มักแตงแล้วก็ผักกันสาย
แรง
บ่แม่นว่าผักกาดซ้อมหลักไก่นะ
ดิ
ไก่กระเสียเว้นนี่กะ
แม่นแหละที่ว่า
โดยไก่เสีย
สลัดมีหลายอย่างหลายแนว
ตัวหนึ่งไก่แม่ลูกอ่อนลูกเก้าโตลูกมันก็ยังน้อยๆหนึ่ง
โดย โดย ไก่เพิ่นเสียป่ะป้าลุง
แล้วมันหากัดมันไล่เงา
อันนี้ก็เห็นว่าห่าง
หรือว่าเอา
โดย
แบบนี้บ่แม่นหยังกินเด้
คนที่ยิงเอา
ผักชีนี่
ไก่กิน
เอาตังค์มาอีกยัง
คือผมกินข้าวเดียวหนึ่งน้องก้อยน้องอึ้งก็เบิ่งไก่อยู่พุ่ง
เดี๋ยวมาให้ เอื้อยนะ ผักกันซ้าย
อ่า
เอานะก้อยก้อยก้อยเอานี่
โดย
ผู้หลักกระถาหลักอยู่
อืมไปไป
เอาพักเจ้าแบบ
แม่
ผักกาดคือ
แม่
แม่
กัน
แม่
ซ้อม
เอามันคือมาพี่
ซ้อมมันนี้ไปเฮือน
ไม่ใช่แม่กกหมกแตงโมอะ
แตงโมบ่มีแตงโม
มันยังไม่ทันออก
มันบ่ออกปลูกตัวเป็นปองอะบ่ออกมีแต่
อืม
แตงชะอุนี่
ใช่
นี่แตงชะอุนี่
ตัวไหนแตงสะอุ
แตงชะอุแตงชะอุต้องหาซื้อมาตอนนั้นเด้แตงชะอุ
ตัวนี้เหรอแตงสะอุ
แม่น
ชอบใช่
หาซื้อหมากมากินตอนนั้นแล้ว
ชอบคือจูด
แล้วก็ปลูก
อ๋อ ชื่อหมากที่มาทาน
มะเขือ
ป้าน้องหนุ่ยป้าพาเอื้อยไปเบิ่งสวนหน่อยนะป้า ป้าไอ้อึกป้าพาไปเบิ่งสวนหน่อยแน่
โอ้ชวนเอามันมือ มาสัมภาษณ์พ่อพี่
ตัวน้ำมือเดี๋ยวเลย อืมโอเค ไก่เพิ่น ไก่ยังอันนี้สิเอาไก่มาซ้ำบ่
ไก่เอาเมียนมาซ้ำ
สับตีกัน
อืม
โอ้ยซ้ำตีกันมันจะเอาไปตีกันมันก็เจ็บหรอ
อืม
อืมเอาไปตัวที่
ไก่ก็เอาเมียนผัก ผัก
โดย
ผักไข่เพราะว่ามันเลี้ยงลูกแพะตัวนั้นนะเพิ่นเพิ่นมาหลักเอาซะคือสิแม่นเอาทุนยิงเอา
นั่นแหละ โดย
พ่อพ่อ
โดย
กวางขนาดนั้นน่ะไปเบิ่งก็ลูกมันไปไต่ตน
นั่น
ของฮาตาเมะเนาะโดย
แม่ไปกับพ่อเจ้าเลยไปซื้อ
ห้องหาแม่ค่ำแล้วก็เงียบก็ยา
อืม
ขนาดสิบาท
โอ้น้องโดยลุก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 
เนี่ย ลูกมันก็ นอนอยู่แปดโต
อืม
อะเด้ แต่เก่ามันก็ตุ้มกันอยู่ในนี่
โอ้ป่าลงบ่
นั่นน่ะ
แต่อีต้นมันโอ้ยน่ะโดยเนาะแฮ่งน้ำหนาว
ยังยามหนาวซ้ำได้จังมาลักเอาแม่มัน
โดย
เอาทุนยิงเอาเบิ่งทรง
โดย
บ่มีอึดบ่มีอยากก็ขอก็ให้นะ
ขอหาจักโตหนึ่งเนาะ
อ่า หากพอน้องอึ่งก็ยังมีแต่ไก่น้อยๆแบบนี้แหละแม่นั่นน่ะมันเลี้ยงลูกแพะนี่เด้นี่
นี่มา โดย ตอนนี้บัดเพิ่นเพิ่นมาลักเอาซ้ำ
แม่น แล้วแต่ก็มาลัก โอ
โดย้
ยยามฝนก็พอยามฝนได้มาอยู่ใหม่เราก็บ่อยากเว้าเนาะ
โดย
อา เราก็บ่อยากเว้าบ่อยากว่ามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองท่าน
โดย
อา นี่แหละจึง
สิเว้าก็บ่แม่นบ้านเราเดี๋ยวเพิ่นว่าอีกว่ามามาเพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นว่าสิมาหาเรื่องใส่เพิ่นบัดนี้
เออ เออ อันนี้ถ้าเห็นกับหูกับตาก่อน จั่งสิไปบอกเพิ่นฮอดเรือน
โดย ก็หลายอยู่แถวนี้ก็นะโดยเพิ่น อีต้นเพิ่นลูกไก่แต่หมูไก่ตัวนี้เอามาซ้ำ
เอาซ้ำแบบนั้นแหละไก่ก็
โดย
เห็นได้ได้
ไป
อา เราอยากเราก็เลี้ยงแบบซี้แหละ
โดยโหอยู่สองโต
เราอยากได้เราก็เลี้ยง คือตัวนั้นแหละอยากได้ก็ซื้อมาแสนปลายก็ซื้อซื้อมาซ้ำ
โดย
มีไก่แม่บ่มีไก่ผู้ก็คือเก่ามันบ่ออกลูกออกเต้า
โดย แบบว่าของเพิ่นก็
อืม
แบบว่าต้องหาเอาด้วยเหือด้วยแรงอันที่เพิ่นหาเอาด้วยหมากกะทุน
เออลัก
โดย
ลักเอานี่แหละ
แบบว่ามี
อยากแล้วมาลักเอาขี้คร้านเลี้ยงขี้คร้านเกลือแม่น
โดยแบบว่ามาหาขโมยเอา ว่ามันก็บ่ได้แล้วเนาะขโมยขโมย
ข้าวก็ซื้อ ข้าวปลายกำไรขายเป็ดขายไก่ก็มาซื้อข้าวปกข้าวปลายมาเกลือ
เข้าไป
อา
โลละกี่บาทแม่
เออ อืม
โลหนึ่งสิบบาท
เว้าซื่อๆแล้วพ่อน้องก้อยเป็นคนซื่อตั้งแต่มาอยู่ในนี่น่ะบ่เคยลัก
โดย
ผักพอเส้นก็เข้าสวนไผก็บ่เคยลักเดะ ไปนี่ว่าไปยิงนกยิงหนูก็ ยิงนกยิงหนูแม่นสิว่าไปลัก หักผักหักหญ้าเขา
โดย
ย้านเขาเสียใจย้านเขาเว้าเขาว่าเขาปลูกเขาก็อยาก
โดย
ไก่คือกันเขาเลี้ยงเขาก็ แพง
โดยแม่แต่น้องก็ขี่รถมาน้องก็เห็นแบะจักแบะไปแหละ
อา
ว่าถึงมาไหลน้องก็เลยไหลไปส่งอยู่เฮือน
อาก็ สู่คนสู่เบิ่งช่วยกัน
โดย
เราก็หาเอาแพงเอา อันนี้แบบว่าลัก โอ้ย
ขโมยเอาเลย
เกิดเป็นคนน่ะมีมือมีตีนน่ะนะ ชอกอยู่หากินน่ะบ่เป็นบ่
โดย
เออ สิมาลักมาเล็มของกัน
โดย
ผู้ลงเท้าลงทุนผู้ลงเหือลงแรงนี่แหละ มันสิขาดทุนขาดหยัง
โดยแบบว่า
ขาดทุนก็บ่เป็นหยังหั้นน่ะลูกมันน่ะไปไต่ต้นเก้าโตนอนตากแดดตากฝน
โดย
อ่า
โดยตากหมอกตากลม
ตากหมอก ตากหยังตากลม มันบ่มีผู้ตุ้มผู้หุ้มคือคนนี่แหละ
โดย
ถ้าขาดพ่อขาดแม่ก็ยังเฮ็ดกระจอดกระแจด
ว่าบ่มีว่าบ่มีคนเลี้ยงบ่แยงนะแนมคนก็
แม่นก็ได้ไปหากินอยู่กินเอง
โดย
บ่มีคนชอดนำพา
โดย
บ่มีคนเขี่ยมดเขี่ยแมงให้กิน
ยันแมวกินแมว
อือ
โดย
อื่นไปเฮ็ดคอกเยงไว้เบิดแต่ละแมว
อันนี้เพิ่นว่า มายิงเพื่อหาเอามามาละกัดไล่กัดกินของกัน
โดย
มันสิเป็นบ่แนวนี้
แต่ว่า มาไอ้ถือกระทุนมันก็บ่เป็นแนมสิไปไสอะ แนมคืออยู่แบบ
ถือกะแนมคะแนนคะแนนได้ยิงก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแบะเลี้ยงบอนกัน
โดย แต่เก่าน่ะน้องก้อยบ่ได้เห็นไผถือหมากกระสุนจักดี้ไปเลี้ยงงัวนี่แต่เดี๋ยวนี้ถือเลย
นี่ไว้เห็นไก่ยามใดนี่ไปถือหมกทุนโลดได
เพิ่นคิดว่าไก่ป่าติไก่ไก่เรือนคน
อ่า
เก่ามันบ่มีไก่ช่วงนี้แม่น้องก้อยซื้อมาไว้หลายเลยไก่
โดย
ซื้อมา
น้อย
ไว้แล้วลงเท่าลงทุนไว้มันใหญ่ก็พอได้เอาไปขาย
อันนี้เลยแม่น้องก้อยซื้อมาไว้
โดย
ต่อไปก็โตพุ่นแล้วนี่
อันนี้มามายิงเอาแม่มัน
โดย
มีแต่ไก่แม่ลูกอ่อนก็มายิงเอาแม่มัน ลูกมันก็ส่ำกับปั้นส่ำอีชังนี่
โดย
ไปบ่ได้ดนนะไปซื้อของกินมาให้น้องก้อยน้องหนุ่ยน้องนางเลย ไปประมาณสองชั่วโมงแหละขึ้นมาบ่เห็นแม่ไก่เลย
โดยบ่นะพ่อน้องก้อยไปชั่วโมงเดียวหนึ่งเจ็ดโมงแปดโมงเจ้าขึ้น
อ่า มาแบบว่ามาลักมายิงเอาของกันอึดอยากแท้บ่
โดย
อึดอยากมาขอนะสิให้นะ เออคันอึดคันอยาก พอน้องก้อยบ่มีก็สิขอให้นะ
มาขอจักตัวหนึ่งสองตัว
เออ
ว่าไผมาก็สิว่าขอว่าบ่มีแท้บ่มีเหลือนี่แฮ่งแบ่งให้เลย
บอกโลด คันไผติดตามเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ บ้านอันนี้หรือว่าผู้ขี้ลักนะ เออคันบ่มีก็ขอ สิให้ บ่แม่นว่าขี้ถี่ขี้ตั้งดอกอีต้นลูกมัน
โดย
พอน้องก้อยนี่ก็ขี่ซาเล้งไปอุ้มลูกน้อยๆแดงๆนี่ไปขอมาปั่น มาเพื่อสิได้มาเลี้ยง
โดยพัดลูกมันพัดพอได้ลูกมันน่ะจักโตอะงานนั่งเงาอยู่
เพื่อสิออกลูกออกเต้า แปดโต
อันนั้นเดียวแล้ว
ตัวหนึ่งน่ะ แม่มัน ตายปะ
โดย
มันเลี้ยงลูกบ่จับเลย ตายบ่มันยังตอดนี่แหละ
คอสี่ผ้าบ่
มาเลย เอาไปให้ตัวนั้นเลี้ยงเลยยังยัง คืนมา อ่า มาเลยเพิ่นตัวนี้อีก เอาทุนมันยิงเอาซะ
มาผัดมาแบบนี้โอ้ยมันก็มาแบบว่า
โอ้ยว่ะ
อยากรับสงครามคอกไก่เลยบ่เนาะ
บ่รู้จัก บ่รู้จักแนวสิเว้า
โดย
คันว่าแนวตอดพอน้องก้อยก็ว่าแนวตอดคันว่า
แต่ว่าหา
แนวหลักแนว
คู่มุมบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเลยคันว่ามันตอดมันต้องเหงา
นก
มันต้องย่างมา
โดย บัดน้องก้อยรู้จักว่ามันไปแถวนั้นน้องก้อยไปย่างไปเบิ่งมันต้องเห็นรอยตีน
ว่าบ่มี
แต่ว่าเห็นแต่รอยตีนสองรอยหนึ่ง
อ่า บ่มี
เบิ่งเฮ็ดนะเฮ็ดเนาะ
นี่แหละนี่
อืม
บ่เห็นในคลิปเลยแหละเห็นแต่ลูกมัน
โดย โดย
ถ่าคำแล้วยังบ่เห็นนี่
แม่ไปย่างบังไก่
โดย
แล้ว
เฮ็ดหยัง
น้อย
จึงว่าหลักของกัน
น่ะเอาหยังมาน่ะระวังมันด่าได้เพาะเพาะ
คันมาเออบ่มีแล้วนี่
บ้องบ้องบ้อง
สิบ่มีเด้อเอ้ยขอแหน่
โดย อืม
ไป
ก็ให้นะพ่อน้องก้อยมันคนใจละใจดำนะ
โดย
อ่า
อยากนี่ไหม
ให้ซื้อก็ให้
โดย แม่
น้ำใจ
แม่แต่บ่มีหั้นนะแม่แต่บ่มีของเขามันยิงขี้ซี่ยิงหยังของเขายัง ยิงหาเอาแม้แต่คนบ่
เออ
ไปย่างบังไก่กันเด้อ
มีค่ะ
ซอกมาหาเอานี่แหล้วสู้ชน
โดย
เอาให้ไอ้หนุ่ยแซ่
เอานี่
คือไอ้อึ่งแล้วแต่ปลายผ้าผมยังขึ้นไป
บง เออเบิ่งว่า
เอาบ่
หาขี้ซี่
ไปย่างบังไก่น้อยกันเด้อ
มีเนาะ เฮ็ดได้ก็ซอกหามาแล้วเหือแหงมือตีนมีเฮ็ดแนวใดอันนี้เพราะว่ามาลักเอามักขี้หำแขนก้นตรงเหล่งตรงเหล่งตรงเหล่งชี้มือชี้เท้าคือกัน
โดย โดย โดย
พอมาหาแต่หลักแต่เล็มโอ้ยบ่อยากเว้าหลายขี้เดียดขี้เดียดคนขี้ลักโอ้ย
โดย
บ้อง
อือบ่งแนมเห็นขี้เดียดแฮง
โดย
บ่แม่นเว้าเด้เออคนขี้ลักขี้เล็มนี่โอ้พ่อน้องก้อยคิ้วขนาด
แนมผ่านนี่ อืม โดย
บ่แม่นว่าคิ้วธรรมดาเห็นโอ้ยรู้จักฮอดบ่พอบ่อยากเว้านำพู้นเห็นย่างกายก็ยังโอ้ยขี้เดียดแฮงอีหลี
บางคน บางคนเพิ่นอยากได้อยากมี
บ่แม่นเว้าเอาส่ำนี้แหละน้องก้อย
โดยเออไปหาเบิ่งผักปะ
เมื่อยก็ฝากช่องน้องก้อยเด้อมาชมน้องก้อยต้นจนจบ
โดย โดย
โดยโดยบ่ข้ามโฆษณาสาธุ
โดยสาธุ
ว่าพ่อน้องก้อยโลภมากโลภาบ่แม่นนะมีมือมีตีนอยู่ซอกมาผู้ช่วยส่ำนี้ก็ซอกมาหาได้ก็ซอกมาหาได้
โดย
อ่าคันว่าหาได้ก็ยังสิเพิ่มสิเติมออกมาจั่งซี้
อืมโดย
สิเพิ่มเติมออกมาเองหลังคากับอันนี้สิว่ายังหาเงินอยู่ว่ามื้อใดสิขึ้นมื้อใดสิขึ้นก็สิขึ้นอยู่แต่ว่าเราก็ต่อเติมออกมา
โดย แบบว่า โดย โดย
เราก็ซอกหาเอานี่แหละ
ปัดไก่นะว่านั่นนั่นนั่นแน่ว่า
เราบ่มาลักกินไก่ไผดอก
โดย แน่ว่าแน่แบบนี้ว่า
มีแต่ไปขอซื้อขอปัน
แน่แบบว่ามาขอแบบว่าเราก็ต้องบ่ให้แม่ว่าต้องให้ลูกบัดนี้ขอเอาไปแบบนี้
เออก็ต้องขอก็ก่อนสิกินก็ขอให้ให้คู่หนึ่งสองคู่จิก็เจ้าเอาไปก็แพร่พันธุ์เอาแหละเออ
ว่าเจ้าสิกินอะไรเจ้าก็เฮ็ด
แม่นสิว่ามันใหญ่เลยเอาไปกินหัวมันก็จิบหายแล้วแบบนี้
โดยมันประคองใหม่โอ้มันก็บ่ได้นะ
เออบ่ซอกบ่หาแนวนั้นแหละเขาว่าบ่ซอกบ่หาหาแต่ลักเอา
โดย โดยบัดแฮงไก่บัดแฮงฮอด
อ้อ
ช้ำกับปั้นน้องนางบ่พอซ้ำน้องหน่อย
ไปไง
โดยเบิ่งไปเบิ่งนำแม่นั่นน่ะ
ปันเอาหั่นน่ะหกร้อยบาทนั่นน่ะ
โดย โดย
ไปเอาอยู่ละหกแกงกระเบาพู้นซ้ำหนาวบึบๆมันหนาวพอเสมอ
อืม
เพราะว่าหากิน
ใช่ๆ
ส่งเขามาได้สิ
อยู่ หลักเอา
บ่เห็นแล้ว
ของเขามา
โอ้ป้าป้าลุงเอาแม่น้องกอยจับไปเลย เห็นบ่
ขอปันเพิ่นมาเลี้ยงนี่หกร้อยไก่เตี้ยแม่เตี้ยๆน้อยๆน่ะตีกันน่ะ ซื้อมาทั้งแม่ทั้งลูกนี่อยากได้นี่แม่ลูกอ่อนก็ขอปันเพิ่นมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่ หกร้อยเบิดนี่เนาะไก่ สิบห้าโตสิบหกโต สิบสามโตทั้งโตน้อยๆนี่แหละนี่ หกร้อยบาทป้าลุงเลยนี่ขอว่าอยากได้แพงก็ขอปันเอาน้ำเพิ่น
โดย
อ่ะส่งให้น้องก้อยบัด
โดย เนาะก็สิประมาณนี้
ยังครบอยู่ ปะ
โดย
นับเบิ่งกันแมวกินแล้วเขามานับเบิ่งอือ
เนาะน้องกอยก็สิลาเลย
กลับมาแล้วนับเบิ่งเอาสบายดี
โดยสบายดี โดยสบายด
ยันแมวมากินแล้วเขามานับมาเช็คเบิ่งไก่แต่ลูกก่อนนอนเวลาลูกนอน
ีโดย โดย โดย น้องกอยก็สิได้ลาแล้วนะโดย ลาด้วยนานพักกราบก็ด้วยนานพัก ลาก็ด้วยนานพักนะโดย น้องกอยก็สิได้ลาแล้วน้องกอยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะโดย ขอโมขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนจนจบโดยที่มาขามโฆษณาโดยขอให้ป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยคือเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนในเงินหมื่นตื่นในเงินแสนเด้อไปห่มโพมใส่ให้ลูกให้หลานตลอดไปบ๊ายบาย